ดาราคู่จิ้นปลอมค่ะพี่เต๋าอุ้ยมันมีปลอมยังไงคะแม่ปลอมยิ่งกว่าปลอม
โอ้ยสารพัดปลอมเดี๋ยวนี้ทุก
อาทิเช่น
ทุกคนเดี๋ยวนี้ต้องการงานอีเวนต์แต่ณในณปัจจุบันนี้สถานการณ์โรคระบาดเนี่ยมันจัดอีเวนต์ไม่ได้ ก็พี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำไปเพื่ออะไร
เขาบอกว่ามันโป๊ะเพราะว่าเปิดตัวกันเร็วเกินไป
เปิดตัวกันเร็วจำไว้นะคะวิสัยของดาราหรือสันดานกมลสันดานของดาราเนี่ยนะฮะ
ความปลอม
ดารา ที่เป็นผัวเมียกันจริงๆและแอบได้กันเขาจะกินเงียบๆ
อืม
เขาจะไม่พูดนักข่าวจะไม่มีวันรู้คนที่รู้คือคนในกองละครกับผู้จัดการดาราเท่านั้นจำไว้นะคะพระเอกนางเอกมักจะได้กันแบบเงียบๆเงียบๆเงียบๆบางทีได้กันแล้วแล้วก็ไปได้กับอีกคนนึงเรายังไม่รู้เลยอ่ะเราเพิ่งมารู้ทีหลังด้วยซ้ำไปอ่ะ
เลิศ
บางทีผ่านผ่านไปสามเดือนแล้วเพิ่งจะรู้ด้วยซ้ำไปอ่ะแต่ประเภทที่แบบว่าให้รักกันรักกันรักกันวันนี้นะ ร้อยทั้งร้อยค่ะปลอม
ขยันลงรูปอะแม่
ขยันลงรูปทุกวันถ่ายคลิปทุกวันทุกอย่างเซตสร้างเซตมาหมดเลย
Happy Anniversary บ่อย
เออแล้วก็ให้รู้ไว้เลยว่าเป็นผู้จัดการสร้างขึ้นมาแล้วก็ผู้จัดการกองผู้จัดการของเขาสองคนเนี่ยสร้างขึ้นมาเพราะว่า บางคนเนี่ยผู้ชายดังเริ่มดังแล้วผู้หญิงยังไม่ดังต้องสร้างผู้หญิงคนนี้ให้ดังขึ้นมาได้ให้ได้ฉุดให้ได้ให้เกิดให้ได้
ๆฉุดไปเหรอแม่
มันก็เลยกลายเป็นดูว่าเอ้าละครซ้อนละคร เอ้าเอาของปลอมมาดูให้กระเทยดูอีกแล้วเหรอทำไมทำของปลอมข่าวประเภทนี้พี่ไม่เล่นนะคะเพราะพี่มองว่าถ้าเล่นไปเขาหาว่าพี่โง่เพราะฉะนั้นพี่จะไม่เล่นพี่ชอบเล่นประเภทที่แบบว่าแอบกินกันเงียบๆแอบได้กันเงียบๆแล้วไม่ยอมเปิดตัวหรืออาจจะแบบว่ามีแฟนอยู่แล้วแล้วก็ไปแอบกินคนนั้นคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยคนชอบมากกว่าค่ะ
อ่า อ่า ยังไงล่ะ
แม่ยังไงล่ะที่แม่ไปหลุดในรายการแม่บุ๋มนะที่บอกว่าพระเอกคนหนึ่งแอบกินนางงามแล้วแบบว่าแม่เขาเข้ามาจงมาเจอนะยังไงแม่
กลัวไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกูแล้วกูกลัวเสียงมึง <laughs> เสียงมึงน่ากลัวปะ
แม่ต้องพูดนะเพราะว่าเมื่อวานเนี้โซเชียลถล่มเลยยับเลยนะพาดข่าวใหญ่โตเต่าทีวีพูลหลุดลั่นนะแม่นะ
เฮ้ย อ๋อนางงามลูกสาว
ใครล่ะแม่อักษรย่อ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอแม่
ลูกสาวเขาเป็นผู้หญิงไม่ได้เราพูดไม่ได้เขาอุตส่าห์มาเล่าให้ฟังเดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันไม่เล่า
อ่า อ่า อุ๊ยเขามาเล่าให้แม่ฟังกับปาก
เดี๋ยวมันไม่เล่าให้ฟัง
อุ๊ยตายแล้ว
เดี๋ยวมันไม่เล่าให้ฟัง
ก่อนเขาก่อนใครนะคะแม่
เออ ลูกสาวเป็นนางงาม
อ่า
ก็อยู่อยู่อพาร์ตเมนต์นั่นแหละอยู่ในแถวมหาวิทยาลัยย่านรังสิตนางก็มีแฟน
อืม
นางก็อยู่กินกับแฟนนาง แฟนนางเนี่ยก็เป็นเด็กในสังกัดเคยประกวดเวทีนักร้อง
อุ๊ย
นักร้องเวทีหนึ่ง
ที่เป็นดวงดาวอะค่ะแม่
นะ อุ๊ย แม่ไม่ได้พูดนะคะ
<laughs> ไม่หนูถามเฉยๆแม่มันมีหลายเวทีเวทีตัวยูเอ้ยเวทีตัวยูหรือว่าเวทีดวงดาว
เอามีหลายเวทีก็ได้แหละไปเดากันเอาเองแล้วกันก็เสร็จทีนี้เนี่ย
อ่า
แฟนเขาก็ไปไปไปงานหรือไปแคสงานนั่นแหละแล้วเขาบอกว่าจะกลับมาตอนเย็น แล้วก็พระเอกคนนี้ เขาบอกว่าอาหารจีนกินอร่อยเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ
อ่า
พระเอกคนเนี้ยก็
ค่ะ
direct message มา บอกว่าเออก็
ค่ะ
direct มาตลอดนั่นแหละ แล้วก็งวดเนี้ยก็คือแฟนบอกว่ากลับมาตอนเย็น นางก็ว่างเนาะนางก็บอกเขามาที่ห้องเซเออ
อืม เออ
พระเอกก็มา พระเอกวัยกระเตาะเลยมาที่ห้อง พอมาที่ห้องเสร็จปั๊บเนี่ย ก็ทำกิจกรรมก็ทำกับกับกับข้าวทานกัน
ค่ะแม
ก็จะมีอ่าอ่าผัดตับ
่ ค่ะ
นะคะผัดตับแล้วก็
ตับยกล้อไหมคะแม่
อะไรนะคะ
ตับยกล้อไหมคะ
ตับยกล้อ ตับหวาน
ค่ะ
แล้วก็คะน้าตับ
อ่า
ทุกอย่างเป็นตับหมดเลย
ค่ะ
นะคะ ก็กินกันได้สักแป๊บหนึ่งเนี่ยนะคะ แต่ดูเหมือนว่าตับพระเอกคนนี้
ทำไมคะแม่
ก็จะเป็นมันยังเป็นพระเอกแบบว่าวัยกระเตาะแต่ดังมากนะคะวัยกระเตาะนะคะ
ค่ะ
น้องเขาก็ยังไม่ค่อยจะอ่าเจนงานสักเท่าไหร่
อ่าตาหลิวตาหลิวยังไม่แบบเจนเท่าไหร่แม่
นะคะ ตะหลิวไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ยาวตะหลิวสั้นๆนะคะ
อ่าค่ะ อืม
แล้วเสร็จทีนี้เนี่ย พอเสร็จได้กินได้อยู่อยู่ประมาณสักสิบนาที
ค่ะ
นะคะกำลังจะถึง finale แล้วนะคะเออกำลังจะล้างจานกันแล้วเนาะจะเสร็จแล้ว
อืม ค่ะ
ได้ยินเสียงผัวเคาะห้อง
อุ๊ย
โอ้ปัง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 อีลูกสาวก็ตกใจเอ้าไหนบอกว่ากลับมาตอนเย็น
อ่า
แล้วทำไมบ่ายกว่ากว่ากลับแล้ววะ
อืม
เอออะไรยังไงวะเนี่ยก็กระโจมอก แล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเขาบอกจะเดี๋ยวจะบอกผมว่าที่ไม่เปิดสายเนี่ยเพราะว่าอาบน้ำอยู่
อ
ใช่ไหมื
ม
แล้วก็บอกให้อีพระเอกอะไปไปไป
อ่ะ
ไม่จะไปยังไงประตูก็ผัวก็รออ่ยู่
ใช ใช่
นะฮะอีพระเอกก็ไม่รู้จะทำยังไงก็หยิบกางเกงในหยิบเสื้อผ้าเดี๋ยวปิด
อุ๊ย
แล้วก็กระโดดลงดีดีนะที่หออันนั้นน่ะมันอยู่แค่ชั้นสอง
อ
โอื้ยดีนะไม่หล่นลงมาหักเอ้ยไม่ใช่ขาหักติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา
ม
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ